ทางนักวิทยาศาสตร์จากประเทศจีนครับ ประสบความสำเร็จในการพัฒนาแบตเตอรี่แบบ Solid State Lithium Sulfur ครับ ที่สามารถจะทำลายสถิติในการนับรอบชาร์จได้มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ครั้งครับผม ข้อมูลจากเว็บไซต์ ที เอส ทู ครับ ระบุว่าแบตเตอรี่แบบ Solid State Lithium Sulfur ที่พัฒนานี้ขึ้นมาครับ สามารถรักษาความจุ ของพลังงานไฟฟ้าเอาไว้ได้ที่ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้จะมีรอบการชาร์จผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อย ครั้งมาแล้วก็ตามครับ สิ่งนี้เป็นการแสดงถึงคุณสมบัติด้านความเสถียรแล้วก็อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้นครับ โดยทางทีมวิจัยครับยังได้ระบุว่าความก้าวหน้าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดประตูสู่การนำเอาแบตเตอรี่แบบ Solid State Lithium Sulfur เข้ามาใช้ให้เกิดความแพร่หลายครับ แน่นอนเป้าหมายก็คืออุตสาหกรรม อี วี หรือว่ายานพาหนะแบบไฟฟ้านั่นเองครับ ส่วนต่อมาก็คือเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบพกพานั่นเอง ซึ่งสองสิ่งนี้ต้องการเทคโนโลยีแบตเตอรี่มากๆเลยครับ รวมไปถึงเรื่องของระบบการจัดเก็บพลังงานหมุนเวียนแบบต่างๆ ที่ก็ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่นี้ก็จะทำให้สามารถนำเสนอโซลูชันด้านการกักเก็บพลังงานที่มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น และมีประสิทธิภาพดีขึ้นครับ ด้วยคุณสมบัติเรื่องของความหนาแน่นในการกักเก็บพลังงานที่สูงขึ้นสำหรับในปัจจุบันนี้นะครับ เจ้าแบตเตอรี่แบบ Solid State เนี่ยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ ที่มีการมองว่าจะสามารถเข้ามาแทนที่แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนดั้งเดิมได้ เพราะด้วยคุณสมบัติที่มันมีความหนาแน่นของการเก็บพลังงานที่สูงกว่า มีความปลอดภัยมากกว่า แล้วก็มีศักยภาพในการชาร์จที่ดีกว่า แต่อุปสรรคครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยแบตเตอรี่แบบ Solid State เนี่ยยังมีความท้าทายในเรื่องของความเสถียรที่ยังไม่ค่อยดีนะครับ รวมถึงเรื่องของความจุพลังงานที่ลดลงอย่างเร็วมากเลยนะครับ เมื่อเริ่มมีรอบการชาร์จประจุเนี่ยซ้ำๆกันหลายครั้งมากขึ้น ก็เลยทำให้มันเนี่ยยังไม่ค่อยเหมาะสมที่จะเข้าไปใช้ในอุปกรณ์ในเชิงพาณิชย์ครับ ดังนั้นงานวิจัยครั้งนี้ครับไม่ได้จะชี้แค่เรื่องของรอบของการชาร์จที่น่าประทับใจและเอาไปใช้ได้จริงเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของแบตเตอรี่แบบ Solid State Lithium Sulfur ที่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะรักษาความจุของแบตเตอรี่เอาไว้ได้ แม้จะผ่านการชาร์จมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ครั้งได้ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ จะเป็นตัวกระตุ้นให้นักวิจัยจากทั่วโลก และผู้ผลิตเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนผ่านมาใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบใหม่ที่มีความก้าวหน้ามากขึ้นแบบนี้ได้ครับ ดังนั้นครับในอนาคตครับความพยายามในการวิจัยแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนี่แหละครับที่ทางนักวิจัยเขาเชื่อว่าจะทำให้พวกเขาสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ให้มันมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีความคุ้มค่ามากขึ้นได้และที่สำคัญครับยิ่งมันใช้คุ้มมันก็จะยิ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นไปได้อีกนะครับก็ต้องถือว่าเป็นความพยายามที่น่าชื่นชมมากๆนะครับของเรานักวิจัยที่พยายามมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีในการจัดเก็บพลังงานครับ